ยักษ์ค้าปลีกกว่า 80 ปีในอีสานที่อุดรธานี ออกมาบอกเลยฮะ เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะฮะแย่เศรษฐกิจไทยก็หนักหนาสาหัสแถมจะยืดเยื้อกว่าในอดีตอีกนะฮะพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนของจีนราคาถูกตีและอีกสารพัดปัจจัยลบอีกเยอะเลยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย SCBX กลุ่มเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำของเมืองไทย ยักษ์ค้าปลีกกว่า 80 ปีในอีสานที่อุดรธานี ออกมาบอกเลยฮะ เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะฮะแย่เศรษฐกิจไทยก็หนักหนาสาหัสแถมจะยืดเยื้อกว่าในอดีตอีกนะฮะพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนของจีนราคาถูกตีและอีกสารพัดปัจจัยลบอีกเยอะเลยนะครับเรื่องนี้ครับคุณมิลินวีระรัตนโรจน์นะประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า CEO ของบริษัทตั้งงี่สุน ซุปเปอร์สโตร์จำกัดอุดรธานีนะครับถ้าใครเป็นคนอุดรก็คงรู้จักแกดีนะฮะเพราะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจค้าปลีกค้าส่งเรียกว่ารายใหญ่เลยละในอีสานเหนือหรือดีไม่ดีจะในอีสานด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับโอ้เป็นรุ่นที่4แล้วนะฮะธุรกิจนี่ตั้งมาตั้งแต่สมัยน่าจะเป็นตั้งแต่เหล่ากงเลยมั้งครับ80 ปีแล้วเนี่ยนะฮะแล้วออกมาพูดถึงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันก็เพราะว่า คุณมิลิน CEO ของตั้งงี่สุนซุปเปอร์สโตร์เนี่ยนะครับเขาก็ไปแลกเปลี่ยนข้อมูลภาวะเศรษฐกิจเนี่ยกับทางด้านของโครงการธนาคารแห่งประเทศไทยเรียกว่า Business Liaison Program ที่ ภาคอีสานซึ่งแบงก์ชาติเขาจัดนะก็จัดสัญจรไปรับฟังเสียงข้อมูลเกี่ยวกับด้านผู้ประกอบการในภาคอีสานกันนะครับแล้วก็คุณมิลิน CEO คนนี้ก็เป็นหนึ่งในเวทีนั้นปรากฏว่าแกพูดถึงเรื่องนี้น่าสนใจครับแกบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยขนาดธุรกิจของตั้งงี่สุนซุปเปอร์สโตร์ตั้งมา 80 ปีเนี่ยนะฮะแกพูดเลยว่าวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้หนักหนาสาหัสไม่แพ้อดีตที่ผ่านมานะครับและ สิ่งที่แกพูดต่อไปคือมันจะกินเวลายืดเยื้อกว่าที่หลายคนคิดกันเอาไว้ด้วยเหมือนกันในขณะที่ สาหัสกว่าที่ผ่านมายืดเยื้อ และสารพัดปัจจัยลบมันยังมารุมมาตุ้มระหว่างทางต่อไปอีกนะครับ จะชี้เห็นนะครับว่าไตรมาสแรกเนี่ยของกลุ่ม ตั้งงี่สุนซุปเปอร์สโตร์เนี่ยยอดขายติดลบ 6% ไตรมาสแรกนะครับถามว่ามันมีปัจจัยมันมีสาเหตุอะไรทำไมยอดขายมันทรุดขนาดนี้และนี่อยู่ในธุรกิจแบบค้าปลีกค้าส่งคือของเครื่องใช้ไม้สอยอุปโภคบริโภครายวันของใกล้ตัวทั้งนั้นเลยสำหรับประชาชนสำหรับใช้กินใช้ดื่มใช้หาเนี่ยฮะเขาบอกว่าปัจจัยเนี่ย มันเริ่มมาตั้งแต่ นานแล้วแหละแต่ถ้าถามว่ามันเริ่มหนักมากขึ้นเนี่ยคือแกบอกว่าตั้งแต่ปีก่อนคือตั้งแต่ตอนเนี่ยมีปัญหากับเรื่องของพลังงานใน ตะวันออกกลางนะครับแกบอกว่ากบฏฮูตีเนี่ยก็ไปโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดง สุดท้ายมันก็ไปกระทบเรื่องการขนส่งสินค้าทางเรือถูกไหมฮะข้าวของก็เลยแพงขึ้นเรือเดินสมุทรขนตู้คอนเทนเนอร์ก็ไม่กล้าออกอ้อมก็มีต้นทุนสูงถูกไหมฮะเสร็จแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคคนรุ่นใหม่เปลี่ยนไปเยอะ แกบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยกินกาแฟกระป๋องแต่เดี๋ยวนี้เข้าคาเฟ่คาเฟ่นี่คงจะหมายถึงร้านแบบกาแฟที่เป็นแบบเครือแบบหรูๆหราๆเนี่ยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยสั่งข้าวของอะไรเนี่ยครับสั่งออนไลน์ ท่านผู้ชมลองคิดดูนะฮะ อันนี้ถามง่ายๆระหว่างท่านเดินห้างกับสั่งออนไลน์ทุกวันนี้ท่านทำอะไรมากกว่ากัน เนี่ยเป็นจุดหนึ่งนะไปต่อลงทุนต่อค่ะต่อค่ะงั้นถามต่อเลยฮะ ทุกวันนี้เวลาท่านผู้ชมซื้อของข้าวใช้ไม้สอยสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ท่านไปห้างหรือซื้อออนไลน์มากกว่ากันส่ง ถ้าใครไปห้างมากกว่าพิมพ์ไปห้างนะถ้าใครบอกซื้อของออนไลน์มากกว่าซื้อออนไลน์แล้วส่งมานะครับเนี่ยพอบอกว่า คนก็หันไปซื้อออนไลน์เยอะและแถมมีสินค้าจีนราคาถูกเข้ามานะฮะในตลาดเมืองไทยแล้วก็มาฮุบตลาดมากยิ่งขึ้นอีกนะครับปัจจัยลบยังไม่หมดแค่นี้นะฮะ CEO ของตั้งงี่สุนซูเปอร์สโตร์บอกต่อไปว่าครับว่าและบ้านเราทุกวันเนี่ยมองไปเนี่ยคนสูงอายุคนสูงวัยพูดง่ายๆคนแก่เนี่ยเห็นมากขึ้นเรื่อยๆครับคือแกกำลังจะบอกว่าบ้านเราตอนนี้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และพอผู้สูงอายุมาตอนนี้ผู้สูงอายุเป็นไงฮะ กินเยอะก็ไม่ได้กินน้อยเข้าไว้ กินพวกของแซ่บเผ็ดมันเค็มก็ไม่ได้กินจืดทื่อๆเอาไว้ก่อนกำลังซื้อเองก็ลดน้อยถอยลงเพราะว่าก็ไม่ได้มีงานทำเกษียณไปแล้วนะฮะในขณะเดียวกันซื้อของลดน้อยถอยลงเพราะว่ากำลังกระเพาะย่อยอะไรต่างๆมันมีอยู่หดน้อยถอยไปก็ซื้อแค่พอจำเป็นในการทานซึ่งต่างจากที่ผ่านมาและปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 20% ของจำนวนประชากรเข้าไปแล้วก็เท่ากับว่าอะไรครับกลุ่มคนที่เคยบริโภคแบบใช้เงินสนุกตื่นเต้นซื้อข้าวของ snack อาหารจำเป็นไม่จำเป็นตอนวัยรุ่นนะยังเป็นพวกมนุษย์เงินเดือนชนชั้นกลางมีงานทำ ก้อนนี้เล็กๆๆๆลงไปเรื่อยๆกำลังซื้อหดหายหายหายไปเรื่อยๆยอดขายตกลงไปเรื่อยๆแม้จะมีก้อนใหม่เป็นผู้สูงอายุขึ้นมาแต่ปรากฏว่าด้วยปัจจัยทางสุขภาพและกายภาพไม่ได้มีกำลังซื้อขึ้นมาชดเชยเท่ากับกลุ่มที่เป็นวัยแรงงานเหมือนในอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมฮะทีนี้นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะครับก็ปรากฏว่าเอ้าเด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงอีกนะครับพอเด็กเกิดใหม่น้อยลงเนี่ย CEO เนี่ยคุณวิรินบอกเลยยอดขายนมผงของเขาเนี่ยติดลบ 50% เด็กเกิดใหม่ก็น้อยลงนะเพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพวกนมผงนมพร้อมดื่มอะไรนะฮะสำหรับเด็กก็ขายไม่ดีอีกต่างหากนะครับต่อมาครับจำนวนแรงงานไทยลดลงนะฮะเพราะอะไรครับคนรุ่นใหม่แต่งงานแล้วไม่มีลูก เมื่อไม่มีลูกก็ไม่มีแรงงานใหม่ที่จะผลิตออกมาเข้าไปเติมคนชนชั้นกลางที่ต้องใช้แรงงานไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือมนุษย์โรงงาน นะฮะหรือว่าจะเป็นมนุษย์ออฟฟิศก็แล้วแต่นะครับต่อมาฮะโอ้โห CEO คนนี้บอกเลยครับว่าคนไทยมีหนี้บัตรเครดิตเยอะ พอหนี้เยอะเกินรายได้ที่จะมาก็กลายว่ารายได้ได้มาไปโปะหนี้ไม่ใช่รายได้มาเพื่อที่จะไปซื้อก็เลยทำให้กำลังซื้อลดลง และประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจนะฮะเขาบอกว่าอีกจุดหนึ่งที่ทำให้กำลังซื้อหายไปเลยเนี่ยนอกเหนือจากมีหนี้แบกมาแล้วเนี่ยนะคืออะไรรู้ไหมฮะ มิจฉาชีพสายอาชญากรรมการเงินไซเบอร์ออนไลน์เนี่ยนะครับหลอกเงินจนทำให้เงินในบัญชีหายวับ แทบจะไม่มีเงินเหลือในบัญชีมาซื้อข้าวของกันอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเป็นไงฮะคดีการฉ้อโกงหลอกลวงออนไลน์สารพัดสารเพหลอกให้โอนด้วยใจรักไม่รักอะไรก็แล้วแต่ในประเทศไทยสูงทีเดียวนะครับและนี่เป็นตัวหนึ่งที่ตัดกำลังซื้อเพราะเงินในบัญชีถูกโจรกรรมไปนะฮะนี่ก็เลยทำให้แม้แต่ CEO ท่านนี้ของตั้งงีสุนซุปเปอร์สโตร์ก็ยังบอกเลยนะครับว่าแนวทางในการรับมือของเขาตอนนี้ก็คืออะไรฮะไม่แบกสต็อก นะถึงจะขายส่งแต่ตอนนี้สต็อกก็จะไม่แบกเยอะนะฮะต่อมาคืออะไรครับรักษา cash flow อย่าบอกว่าเพิ่ม cash flow นะเอาแค่รักษา cash flow ไว้ก่อนนะฮะเนี่ยถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าทุกวันนี้เวลาท่านผู้ชมซื้อสินค้าเข้าเครื่องของใช้ไม้สอยอุปกรณ์เท่าที่จำเป็นในทุกวันนี้ ท่านไปห้างหรือท่านไปออนไลน์ ถ้าใครไปห้างพิมพ์ไปห้างถ้าใครไปออนไลน์พิมพ์ออนไลน์แล้วอยากรู้ครับว่าท่านผู้ชมทุกวันนี้พฤติกรรมท่านผู้ชมเนี่ยซื้อทางไหนมากกว่ากัน อันนี้หมายถึงข้าวของเครื่องใช้จำเป็นสำหรับอุปโภคบริโภครายวันกันเลยนะไปห้างหรือไปออนไลน์ครับเวลาซื้อกันนะครับ นอกจากลดสต็อกบริหาร cash flow นะครับแล้วก็ผันไปเพิ่มในส่วนของค้าปลีกให้ดีกว่าค้าส่งเพราะค้าส่งมันก็เงียบเหงานะฮะและนอกจากนี้กลายเป็นว่าแม้แต่ค่าไฟก็ลด นะฮะเคยเดิมเคยเปิด ไฟฟ้านะครับเพราะเรื่องขายของมันต้องเป็นไงฮะ มันต้องสดใสสว่างมันต้องดูแลคึกคักมันต้องมีความเคลื่อนไหวถูกไหมฮะงั้นไฟนีออนก็เป็นตัวหนึ่งที่ต้องเปิดเยอะๆกระหน่ำกันเปิดเนี่ยฮะก็ปรากฏว่าลดจากเดิมเคยเปิด 11 ถึง 12 ชั่วโมงก็เปิดเลยแค่ 8 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สะท้อนเห็นว่านี่ขนาดธุรกิจค้าส่งนะฮะอายุ 80 ปีใหญ่มากในภาคอีสานนะครับก็ยังพูดถึงว่าสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันมีปัญหาในรูปแบบอย่างนี้จริงๆที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นะครับ